มีพาไปแลกการจัดกิจกรรมปันสุขให้กับกลุ่มผู้เปราะบางกันบ้างค่ะ โดยจังหวัดพัทลุงค่ะเขาก็จัดกิจกรรมนะคะ โครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค สภาสงเคราะห์76 จังหวัด และก็โครงการปณิธานความดีจิตอาสาปันสุขแด่คนเปราะบางค่ะ ที่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์พัทลุงตำบลควนมะพร้าวอำเภอเมือง นายวินสิทธิเชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค สภาสังคมสงเคราะห์จังหวัดพัทลุงประจำปี 2565 และก็โครงการปณิธานความดีจิตอาสาปันสุขแด่คนเปราะบางนะคะ โดยมีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพัทลุง นายกเหล่ากาชาดและก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้เข้าร่วมค่ะ
ทั้งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาในเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคม กิจกรรมประกอบด้วยการเลี้ยงอาหารกลางวันนักเรียนนะครับโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์พัทลุงมอบเงินสงเคราะห์เด็กครอบครัวยากจนจำนวน 20 รายด้วยกันมอบรถคือรถจักรรถทีมนะครับแก่นักเรียนโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์พัทลุงจำนวน 8 รายมอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคแก่กลุ่มเปราะบางจำนวน 16 รายมอบสิ่งของบริจาคครอบครัวเปราะบางจำนวน 5 ครอบครัวด้วยกันครับ
ค่ะ
มอบเงินสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อยและคนไร้ที่พึ่งจำนวน 10 รายทางนี้ยังมีกิจกรรมปล่อยคาราวานลงเยี่ยมบ้านผู้ประสบปัญหาทางสังคมในพื้นที่ของตำบลควนมะพร้าวอำเภอเมืองพัทลุงอีกด้วยนะครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นการลงพื้นที่นะคะ ไปมอบรอยยิ้มไปให้กำลังใจ แล้วก็ถือว่าเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดพัทลุงด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเบี้ยทุกบาททุกสตางค์จากที่ว่ามีการรวมสมทบทุนนี่แหละของพี่น้องประชาชนเขาก็เอาไปในส่วนนี้แหละบังไปลงพื้นที่ไปให้กลุ่มคนเปราะบางได้มีชีวิตมีคุณภาพที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ
ครับ อืม ใช่